ปัจจุบันนี้นะครับโปรเซสเซอร์ของฝั่ง Intel ในส่วน Desktop เนี่ยยังคงเป็น Gen สิบเอ็ด อยู่นะครับแต่ตั้งแต่ Gen สิบเอ็ด เปิดตัวมาใหม่ๆเนี่ยเราก็ได้ยินข่าวคราวของ Intel Gen สิบสอง มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับสาเหตุหลักๆเลยก็คือคนหลายๆ คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ถูกใจกับ Gen สิบเอ็ด สักเท่าไหร่เพราะว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาเลยนะครับโอเคต่อ core มันจะแรงขึ้นมาก็จริงนะครับแต่จำนวน core จำนวน thread เนี่ยมันดันหายไปกว่า Gen สิบ นะครับทำให้เกมหรือว่าการใช้งานที่เน้น core เยอะๆเนี่ยมันกลับสู้ Gen สิบ ไม่ได้นะครับหลายๆคนเลยมองข้ามไปว่า Gen สิบสอง ดีกว่าข้าม Gen สิบเอ็ด ไปเลยเพราะว่า Gen สิบสอง เนี่ยมันมีข่าวอะไรออกมาที่ดูแล้วน่าประทับใจมาก อย่างแรกนะครับการวาง pattern core ของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่มันจะมีทั้ง core ใหญ่เพื่อประสิทธิภาพที่ดี และ core เล็กเพื่อการประหยัดพลังงานนะครับ นั่นทำให้ Intel Gen สิบสอง นี้ คาดว่าจะเป็น ซี พี ยู ที่มีการ breakthrough มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดของทาง Intel หลังจากที่นิ่งเฉยๆมาตั้งแต่ Gen หก นะครับ ตอนนี้แหละจะเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงแล้ว และล่าสุดนี้นะครับ เหมือนว่าจะมีของหลุดมาขายแล้วด้วยเช่นเดียวกันทั้งๆที่ Intel ยังไม่เปิดตัวด้วยซ้ำคิดว่ามาจากไหนล่ะครับ ที่จีนไงฮะคำตอบ เพราะว่าแน่นอนนะครับ ก่อนที่ Intel จะเปิดตัว Product เนี่ยเขาก็ต้องทำการส่ง ซี พี ยู ไปให้ partner ไปให้โรงงานต่างๆ ได้ทดลองใช้ได้ทำการ Optimize ให้เข้ากับฮาร์ดแวร์ของแบรนด์เหล่านั้นก่อนนะครับ และ Product พวกนี้ก็อยู่ในประเทศจีนนะครับ ในนามของ Engineering Sample หรือว่าตัวอย่างทางวิศวกรรมนั่นเอง ข้อมูลตรงนี้นะครับบล็อกเกอร์ด้านฮาร์ดแวร์อย่าง User ที่ชื่อว่า yuki underscore ans เนี่ย คนนี้เขาก็มีชื่อในวงการปล่อยข่าวหลุดอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเอาข้อมูล Insider Info ของ Intel Sapphire Rapids ที่เป็น Xeon ออกมาปล่อยให้เราดูแล้วนะครับ และตอนนี้เขาก็มาเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่าพ่อค้าชาวจีนได้มีการวางขาย ซี พี ยู Qualification Sample หรือว่าเหมือน Engineering Sample นั่นแหละคล้ายๆกันนะครับ ของ Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค เป็นที่เรียบร้อย โดยที่ราคาขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกสิบสี่จุดเก้าห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ รายละเอียดหลักๆของ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ตัว core แรงของเขาเนี่ย boost สูงสุดที่ ห้าจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ในแบบ Dual Core และถ้าทุก core เหลือที่ ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วน core ประหยัดพลังงานเนี่ย ตัวแรงสุดอยู่ที่ สามจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ในแบบ Quad Core แล้วก็ถ้าวิ่งครบทุก core นะครับจะสูงสุดที่ สามจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์นะครับ อ่ะ ยังไงก็ตามนะครับ ซี พี ยู ตรงนี้เราก็อาจจะยังเชื่อรายละเอียดของเขาไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ให้รู้กันไว้แล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้มันมีหลุดไปทางฝั่งของประเทศจีนแล้ว และมีการวางขายออกมาแล้ว เช่นเดียวกันนะครับ กับราคา หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยคุ้มไหม บอกได้เลยนะครับมันไม่คุ้มหรอกครับ เพราะว่า Intel จริงๆเขาเปิดตัวไม่น่าจะแพงขนาดนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าแพงขนาดนี้ก็คงไม่มีใครซื้อนะครับ เลขอย่างหนึ่ง หนึ่งพัน เหรียญของเขาเนี่ยตอนนี้เอามาใช้อะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมนบอร์ดก็ยังไม่มีวางจำหน่ายอะไรแต่อย่างใดนะครับ ซื้อมาก็มาตั้งโชว์มาขิงชาวบ้านเขา แถมขิงไปก็ไม่รู้จะมีใครเชื่อหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัว ซี พี ยู ไอ้ qualification sample หรือว่า engineering sample เนี่ยมันไม่ได้มีหน้าตาเขียนว่าเป็น หนึ่ง สองเก้าศูนย์ศูนย์ เค อะไรแต่อย่างใดนะครับ ผมจึงมองว่าการที่เอาตัว Product มาขายเนี่ยอาจจะเป็นการขายหลุดให้กับแบรนด์ต่างๆ ที่จะไปพัฒนาฮาร์ดแวร์ต่อ แต่ว่าไม่ได้รับฮาร์ดแวร์นั้นจากทาง Intel เสียมากกว่า สุดท้ายแล้วข่าวนี้จะเป็นข่าวจริงข่าวปลอมเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าข้อมูลพวกนี้ใครมันก็เขียนได้บนอินเทอร์เน็ตนะครับ เพียงแค่นายคนนี้เขาเคยประวัติปล่อยข่าวหลุดออกมาแล้วมันดันใช่ ครั้งนี้ก็เลยอาจจะมีแนวโน้มว่ามันใช่ก็ได้เหมือนกัน แต่ก็อาจจะไม่ใช่ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูก่อนอ่ะมาตีกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็น่าจะได้เห็นตัวจริงกันไปเต็มทีแล้วนะครับ เพราะว่าตัว qualification sample มันหลุดออกมาเนี่ย แปลว่าแบรนด์ต่างๆ เขาใช้ทดสอบใช้ทำอะไรต่างๆ นั้นเสร็จแล้วนั่นเองนะครับ ตามกำหนดการของ Intel เดิมๆเนี่ย ผมคาดว่าเขาน่าจะเปิดตัว Gen สิบสอง ในช่วงปลายปีนี้ หรือว่าต้นปีหน้านะครับ ยิ่งถ้ามันมีตัว qualification sample หลุดออกมาขายแบบนี้นะครับ ก็อาจจะยืนยันอีกทางนะว่าไอ้ที่ Intel จะเปิดตัวปลายปีนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริง